พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Mythic Girls เกมมือถือแนว RPG ตะลุยด่านกับทีมสาวโคตรงามนะครับ ซึ่งเกมนี้พ่วงระบบ IDLE มาด้วย โอเค เดี๋ยวเราเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับ หน้าจอของเกมนี้มันจะรกหน่อยอ่ะ ไม่หน่อยหรอกเยอะเลยด้วยอ่ะก็เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันดูด้านขวาล่างครับ Adventure นี่คือจะเป็นการประจนภัยตามเนื้อเรื่องหลักนั่นเองครับ รางวัล IDLE อยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ อย่าลืมมาเก็บด้วยนะ เพราะว่ามันจะตันอยู่ที่ 12 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็ควรมาเก็บตลอดนะ แน่นอนว่าอยากได้รางวัล IDLE มากขึ้น ก็ต้องทำการตะลุย dungeon นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะมีการเก็บ 3 ดาวด้วยในบางด่านนะครับ ก็ถ้าเกิดเราลองเช็คดูมันจะเป็นด่านที่มีหีบอะครับพวกเนี้ยคือเก็บ 3 ดาวนะครับ ไม่ได้มีการเก็บทุกด่านนะเดี๋ยวผมลองเล่นด่านนี้ดูกันละกัน ก่อนจะลงไปต่อสู้จัดทีมตรงนี้นะครับ ซึ่งก็หน้า 3 หลัง 3 แต่ว่ากว่าจะจัดได้ขนาดนี้ต้องเล่นมาสักระยะก่อนนะ ช่วงแรกก็จัดได้แค่ 3-4 ตัวอะไรอย่างนั้นนะครับ อยากจะเอาใครเข้าใครออกสลับได้เลยเต็มที่นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากและถ้าเกิดขี้เกียจจัดเองก็กดตัวนี้ก็ได้ครับ best option มันก็จะเลือกที่ดีที่สุดให้เราเลยนะครับ ก็กด confirm ไปจบ ส่วนการต่อสู้ก็กด challenge ได้เลย ซึ่งการต่อสู้มันจะสู้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ บางด่าน skip ได้ด้วยดูด้านขวาล่างเห็นไหมครับแล้วก็มี auto auto อะไรก็คือ auto ใช้ skill นั่นแหละ ก็คือเวลาที่ตัวละครมันเก็บเกจครบอะเนาะเขาจะมีการใช้ skill กันนะครับ ส่วนเรื่องการเร่งความเร็วจะอยู่ด้านขวาบนนะครับ ก็สูงที่สุดคือ 3 เท่า ถ้าจะไม่ผิดคือผ่านด่าน 5 นะ ก็จะเร่งความเร็วได้ 3 เท่าแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนกราฟิกก็ตามที่เห็นครับ ก็ค่อนข้างธรรมดาครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ทีนี้มาลองดูด่าน 7-3 นะเขาบอกว่าจัดการศัตรูตัวนี้ครับ Road Dancer ให้ได้ภายใน 10 turn นะครับ งั้นก็เดี๋ยวลองดูเลยกันแล้วกันว่าไหวไหม ดูจากทรงแล้วก็น่าจะสบายๆนะครับ คือผมผ่านไปแค่ turn เดียวศัตรูก็จะหมดตี้อยู่แล้วครับ เรียบร้อยครับผม จบ พอเราผ่านแล้วนะครับ เราจะสามารถเก็บกล่องตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ดูด้านล่างเห็นไหมครับ มีการสะสมดาวเนาะ ก็ได้มาแล้วอีก1กล่องนะครับ ก็เล่นอย่างนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆในการตะลุย dungeon นะครับ แล้วก็ดูด้านขวาบนนะครับ มันจะมีคำสั่ง quest อยู่ อันนี้คือจะเป็นพวก quest ประจำวันนั่นแหละ ทำอะไรผ่านก็รับรางวัลด้วย ส่วนการต่อสู้อื่นๆจะอยู่ตรงนี้ครับ ระบบ field นะครับ ด้านขวาล่าง ซึ่งก็มีหลากหลายครับ เดี๋ยวผมเรียงจากซ้ายไปขวาเอาเฉพาะที่มันเปิดแล้วกันละกัน อย่างเช่นอันแรกครับไต่หอคอยนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากได้ item ที่ใช้ในการเลื่อนขั้นตัวละครเนี่ย มาไต่หอคอยช่วงแรกมันจะไวที่สุดแล้ว แล้วมีคำสั่ง skip ด้วยนะก็ลองติ๊กดูแล้วกด challenge ได้เลยนะครับ skip อันนี้ไม่ใช่ skip การต่อสู้นะครับ แต่จะเป็นเรื่องของการ skip การจัดทีมนั่นเองครับ ก็พูดง่ายๆเราจัดทีมดีๆก่อนนะครับ ในการลงไปในรอบแรก และหลังจากนั้นก็ไม่ต้องจัดแล้วก็ได้ครับ ก็ปล่อย auto กันไปยาวๆเลย ส่วนการ skip นะฮะ เรื่องของการต่อสู้จะอยู่ด้านขวาล่างท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เด้งขึ้นมาทันที มันจะต้องรอเวลาสักระยะหนึ่งก่อนถึงจะกดได้ ตัวนั้นต่อมา Escort ครับ อันนี้คือเป็นการส่งตัวละครไปหาของนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันสามารถโดนผู้เล่นอื่นแย่งของได้ด้วยครับ อย่างเช่นอันนี้คือผู้เล่นอื่นนะ ผมสามารถกดแล้วก็ท้าสู้เขาได้เลยเห็นไหมครับ Intercept นี่คือไปแย่งเลยนะฮะ แล้วเราจะส่งคนไปหาของยังไงกดนี่ไง Escort แล้วก็มันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราเนี่ยจะส่งทางไหนอะไรยังไง แล้วของเนี่ยที่ได้ก็จะแตกต่างกันไปด้วย ส่วนอันนี้ก็คือตี้ของเรานั่นเองนะครับที่จะเอาไปใช้ในการส่งของนะครับอ่ะงั้นก็เดี๋ยวส่งอันนี้เลย Undertake ครับผมไปแล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเริ่มทำการส่งของนะครับแล้วก็ต้องรอสักระยะหนึ่งเลยนะครับถึงจะมาส่งถึงจุดหมาย ส่วนนั้นต่อมานะครับ Dispatch นะครับอันนี้คือการส่งคนไปหาของนั่นเองครับผมกำลังส่งคนไปอยู่เลยคือหลักการมันก็ง่ายๆครับเขาจะมีตัวละครให้เราเลือก3ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีบอกด้วยว่ามันจะ drop อะไรครับยิ่งเราเอาตัวละครเก่งๆลงเนี่ยมันก็จะได้ของรางวัลเยอะตามไปด้วยซึ่งช่วงแรกก็จะมีเงินกับ EXP ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะใช่ด้วยครับจำได้เฉย ส่วนนั้นต่อมา Kingdom Tunnel นะครับ อันนี้คือจะเป็นการลง dungeon นะครับ มันจะได้พวกไอเทมที่เป็นพวกอุปกรณ์แล้วก็ไอเทมอัปเกรดเดี๋ยวลองทำให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการเดินใน dungeon นั่นแหละครับ มันก็จะมีของให้เก็บ มีศัตรูให้สู้ มีบอสให้ปราบอะไรแบบนี้ครับ ก็โดยรวมแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นครับ ก็ถ้าเกิดเราแข็งแกร่งกว่าศัตรูมากก็แป๊บเดียวแตกแบบนี้ครับ เมื่อเราจัดการบอสเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินไปเก็บกล่องแค่นี้แหละครับ มันก็จะผ่าน dungeon และก็จะได้รับทรัพยากรเป็นจำนวนมากเลย ส่วนอันสุดท้ายนะครับที่อยู่ด้านขวาตรงนี้คือจะเป็น dungeon ฟาร์มทรัพยากรนั่นเองครับ มีทั้ง EXP มีทั้งไอเทมที่ให้สาวๆอ่ะเนาะแล้วสาวๆหัวใจจะขึ้นอะไรเงี้ยก็จะมีเรื่องของเงินด้วยนะครับ วันหนึ่งจะลงได้วันละ3ครั้งก็อย่าลืมมาลงกันแล้วกัน นอกจากนี้ยังมีระบบ arena ด้วยนะครับ มันจะอยู่ด้านซ้ายล่างตรงนี้ และไอ้ banner ก็บัง แล้วด้านหลังนี่ก็คือเคลื่อนย้ายไม่ได้ด้วยนะ อะไรจะรกขนาดนี้ โอเคอ่ะส่วนการ arena ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เลือกคู่ต่อสู้ได้เลยเนาะ แล้วก็กด challenge แล้วมันก็จะทำการต่อสู้ให้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรพิสดารเนาะความพยายามหาคนที่ค่า CP ต่ำกว่าเราก็แล้วกัน ส่วนของฟรีเกมนี้แจกเยอะมากครับท่านผู้ชมดูโซนด้านขวาบนได้เลยครับเนี่ยแหละครับขึ้นจุดแดงๆเข้าไปเช็คดูเลยนะครับแจกของเป็นจำนวนมาก เมื่อเรารับของเสร็จแล้วครับให้เราเนี่ยลงมาดูด้านล่างจำระบบ quest ได้ไหมก็คือที่เรากดกันมาก่อนหน้านี้ที่หน้าจอหลักนั่นแหละ ตรงนี้ก็จะมีการแจกของเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงเลยก็คือการเปิดกาชาปองดูด้านซ้ายตรงนี้ได้เลยครับ Sign Contract เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าปัจจุบันมี 3 ตู้นะครับ ตู้แรกอันนี้คือเป็นแต้มเพื่อนนั่นแหละนะครับ เราสามารถส่งแต้มเพื่อนหากันได้ แล้วเกมนี้คือ 1 แต้มก็คือ 1 คัมภีร์เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเปิดกันได้รัวๆเลย งั้นเปิดก่อนแล้วกัน และนอกจากตั๋วแล้วนะครับ มันยังมีไอ้นี่ด้วยนะ คือเปิดฟรีวันละ 5 ครั้งอ่ะ ก็มาเปิดให้หมดเลยครับ ส่วนแอนิเมชันก็ตามที่เห็นครับ frame rate ตกกระจุยงั้นเดี๋ยวข้ามเลยกันแล้วกันครับ เสร็จแล้วเราก็มาเปิดกาชาปองทีละใบ ก็จะเห็นว่ามันอาจจะไม่ได้ตัวละครนะครับ ได้เป็นเศษอะไรเงี้ย ส่วนตัวนี้ก็เป็น rank R เฉยๆ ก็จะไม่มีการแนะนำตัวนะครับ เค็มๆแฮะ แต่อย่าลืมนะ อันนี้คือกาชาปองเพื่อนนะครับ งั้นเดี๋ยวเปิดอีกสัก2รอบแล้วกัน รอบนี้ก็ยังคงเค็มๆเหมือนเดิมครับ อ่ะ รอบสุดท้าย ได้แม่สาวซามูไรมา rank SR แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวฟรีที่เราได้มาตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ ก็โอเค ได้ก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้ ส่วนอีก 2 ตู้ที่เหลือนะครับ ก็ให้ดูหน้าตู้กันละกันว่าอยากได้ใครเป็นหลักครับ อย่างน้องคนนี้ผมมีแล้ว งั้นผมเปิดอันนี้กันแล้วกันนะครับ จัดไปใช้ตั๋วนะครับ ซึ่งตั๋วเนี่ยผมมี 60 ใบเลยนะครับ เรียกได้ว่าแจกกันเยอะจริงๆครับผมอ่ะสรุปเลยครับได้ใครบ้าง ได้คนใหม่มา1คน rank SR ครับดูค่อนข้างดีครับผมส่วนคนนี้ก็ SR เหมือนกันแต่ว่าผมได้มาก่อนหน้านี้แล้วไงก็เลยไม่มีการแนะนำตัวนะครับอ่ะงั้นเปิดต่อจ้ะรอบนี้โอ้โหสปาร์ต้าครับผมโอ้โหได้นักธนูต่อครับ คราวนี้ได้ SSR เลยครับอันนี้เป็น Assassin เนาะ โอ้โหอย่างที่เห็นนะครับว่าถ้าเป็นตัว SSR นี่คือจะเป็นสีทองใช่ป่ะแต่ SR ก็คือดูดีแล้วนะครับเกมนี้งั้นเปิดต่อ มี SSR โผล่มาหนึ่งครับผมคนนี้งานอย่างดีเป็นแม่พระด้วยนะครับเป็น Priest ด้วย อ้าวได้อีกคนนึงคนนี้ถือหอกคู่อย่างเท่ครับเป็น Assassin นะฮะเท่มากเท่มากแต่เป็น SR เฉยๆเปิดต่อไม่รอแล้วนะ แจกเยอะขนาดนี้พี่ชอบโอ้โหมาอีกหนึ่งคนครับอันนี้เป็น Assassin เหมือนกันถือกรงเล็บมาเลยเชียร์ โอ้โหได้อีกหนึ่งคนครับผม อันนี้เป็นอะไรเนี่ย Shielder ใช่ไหมเป็นสายแท้งนะฮะแต่ยังไม่เห็นโล่ของเธอนะฮะโอเคไม่เป็นไรครับสายแท้งไม่จำเป็นต้องถือโล่ก็ได้นะคือกายภาพเธออาจจะถึกไง โอเครอบนี้ก็อย่างที่เห็นครับว่าได้ซ้ำนะหนึ่งคนนะครับและที่เหลือก็เป็น rank R เนาะน่าเสียดายครับไม่มีเพชรแล้วนะครับไม่งั้นจะเปิดโชว์อีกสักรอบ ส่วนการอัปเกรดนะครับก็ดูที่ระบบฮีโร่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเกรดน้องคนนี้แล้วกันนี่คนนี้เลยคนนี้เลยนะครับแต่ว่าทรัพยากรไม่มีแล้วงั้นเดี๋ยวไปย่อยตัวที่คิดว่าจะไม่ใช้แล้วก็แล้วกันเวลาจะย่อยหรือจะอัปเกรดก็คือต้องกดคำว่า detail นะเสร็จแล้วถ้าเกิดจะย่อยดูด้านซ้ายล่างครับมีคำสั่ง rebirth นะครับใช้20เพชรก็จะคืนทรัพยากรให้เราหมดเลยนะครับเราจะได้เอาทรัพยากรมาอัปเกรดตัวละครใหม่ตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับส่วนการอัปเกรดมีอะไรบ้างนะฮะก็ดูด้านล่างได้เลยอันนี้คือการอัปเกรดเลเวลแต่ค้างไว้ได้เลยครับเมื่อมันถึงเพดานเลเวลครับมันจะใช้ไอเทมหน้าตาประมาณนี้จำได้ไหมที่เราต้องไปไต่หอคอยเพื่อที่จะทำให้เราได้รับไอเทมชิ้นนี้มาเยอะๆซึ่งทุกครั้งที่มีการใช้ไอเทมเมื่อกี้ครับมันคือการปลด limiter มันจะทำให้ max level สูงขึ้น status สูงขึ้นแล้วก็จะปลดล็อก skill ใหม่หรือว่าเป็นการอัปเกรด skill ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมอัปเกรดให้สูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยนะครับ ทีนี้ดูด้านขวาต่อนะครับเมนูที่2เนี่ยคือการเลื่อนขั้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นสีม่วงใช่ไหมมันสามารถกลายเป็นสีม่วงบวกได้ด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งสีฟ้าก็จะขึ้นมาเป็นสีม่วงอะไรเงี้ยทำได้นะครับโดยมีเงื่อนไขคืออย่างนี้มันจะต้องไปหาเศษมาให้ครบครับแล้วเศษเนี่ยก็ได้จากการที่เราเอาตัวละครที่เราไม่ใช้แล้วครับมาทำการย่อยมันก็จะได้เศษมาเห็นไหมครับงั้นก็จัดไปเลยก็แล้วกันอันนี้ผมมีวัตถุดิบครบพอดีครับย่อยแล้วก็จัดไปเลยครับก็ทำให้ตัวละครนี้เก่งขึ้นอีกครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำแบบนี้อีกเราจะเริ่มใช้ตัวละครซ้ำแล้วนะครับจะเห็นว่าอันนี้จากสีม่วงกลายเป็นสีทองนะครับและเนื่องจากน้องคนนี้ผมอวยครับงั้นก็เอาไปเลยครับผมอัปเกรดให้หมดเท่าที่จะเป็นไปได้ไปเลย ส่วนอันสุดท้ายนะครับเกียร์อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์นั่นเองนะครับซึ่งต้องดูด้วยนะบางทีแบบอุปกรณ์เราเต็มเลยแต่เราใส่ไม่ได้เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่าเลเวลของตัวละครไม่สูงเท่าอุปกรณ์นั่นเองนะครับและอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยสามารถตีบวกได้ด้วยและมันมีเซตของมันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะใส่อะไรก็ดูดีๆนิดนึงกันแล้วกันส่วนการอัปเกรดเกมนี้ก็ไม่ได้ยากเลยใช้อุปกรณ์ที่เราไม่ใช้แล้วเป็นวัตถุดิบเท่านั้นเองครับ อัปเกรดส่วนต่อไปอยู่ที่นี่นะครับ Divinity นะครับซึ่งเจ้านี่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับพลังของเสาศักดิ์สิทธิ์อ่ะให้ท่านผู้ชมดูด้านขวาล่างก่อนมันจะมีเสาอยู่3เสาคือเดิมทีมันไม่ได้ปลดล็อกสักอันอ่ะแต่ว่าผมปลดล็อกอันนี้ได้ก่อนนะครับก็คือมันจะมี quest ให้ทำนี่เห็นไปอัปเกรดนู่นนี่อะไรเงี้ยนะเมื่อเราปลดล็อกเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้รับ status เพิ่มทั้งหมดเลยทั้งตี้เลยนะครับแล้วก็เดิมทีตรงเนี้ยรู้สึกมันจะเป็น slime มั้งตอนนี้ผมปลดล็อกแล้วไงรูปลักษณ์ก็เลยจะเปลี่ยนไปและคราวนี้นี่แหละครับท่านผู้ชมสามารถที่จะอัปเกรดพลังเสาเนี่ยให้กับตัวละครนี้ได้ถ้าเกิดว่าตัวละครนี้เนี่ยมีค่าระดับหัวใจถึงซึ่งการเพิ่มแต้มตรงนี้ก็คือให้ของขวัญนั่นแหละครับของขวัญแล้วก็ไปลง dungeon มาได้ใช่ไหมนั่นแหละเราให้ของขวัญสาวๆครับแล้วเดี๋ยวตัวแต้มมันก็จะขึ้นเมื่อแต้มมันขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะอัปเกรดความสามารถน้องเขาได้ก็คือให้กดคำสั่งเนี่ย แล้วก็ดูด้านซ้ายเห็นไหมครับไอเสาเนี่ยผมเปิดแล้วใช่ไหมครับก็สามารถที่จะมาปลดล็อกความสามารถได้เลยตามนี้ครับผมส่วนนั้นต่อมา Iron Smith นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือการ craft พวกอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะครับมันก็จะแบ่งตามสายอ่ะสาย shield สายDPS ใช่ไหมอันนี้ก็คือจะเป็นสายตัวของ Assassin นักฆ่าหรือว่านักธนูแล้วก็นักเวทหรือว่าพระอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีไอเทมก็สามารถมาหลอมได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องต่อมาขอพูดถึงเรื่องเพื่อนกับกิลด์แล้วกันครับสำหรับเพื่อนเนี่ยให้ดูด้านซ้ายบนจะมีรูปมือจับกันใช่ไหมล่ะนั่นแหละก็ไปหา add กันให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะ add เพื่อนตัวจริงหรือว่าพวกขาจรเนาะมีคำสั่ง add all ด้วยนะก็สะดวกสบายดีแล้วก็ดูด้านซ้ายครับเมนูที่3นี่คือรับเพื่อนเนาะแล้วก็เมื่อรับเสร็จแล้วกลับไปที่เมนูแรกนะครับจะมีการส่งของขวัญแล้วก็รับของขวัญด้วยเราก็จะได้เอาไปเปิดกระชับปองกันเหมือนกันที่ได้สาธิตให้ดูก่อนหน้านี้แล้วเนาะแล้วก็อันต่อมาคือระบบกิลด์ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวอธิบายเรียงไปเลยกันแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างอันแรกนะครับก็คือเป็นรายละเอียดสมาชิกของ clan นั่นเองครับสามารถกดออกได้ด้วยที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับส่วนอันต่อมาอันนี้เป็นร้านค้ากิลด์นะครับก็ถ้าเกิดว่าเข้าร่วมกิจกรรมกิลด์มีแต้มกิลด์ก็อย่าลืมมาดูกันละกันมีของให้แลกค่อนข้างเยอะและมีตัวละครให้แลกด้วยส่วนอันต่อมานะครับอันนี้คือจะเป็นตัวของค่าความสามารถของตัวละครนั่นเองครับเราสามารถที่จะอัปเกรดได้โดยใช้เงินในกิลด์เลยนะครับส่วนอันต่อมา Event Hall นะครับนี่คือจะรวมพวกกิจกรรมของกิลด์ต่างๆนั่นเองครับเช่นสู้กับบอสนะครับประมูลอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ครับที่จะเป็นพวก quest ของกิลด์อ่ะถ้าเกิดเราทำตาม quest ที่กำหนดผ่านก็สามารถมารับรางวัลเพิ่มเติมได้ได้แต้มกิลด์ด้วยเนาะก็จะได้เอาไปแลกเปลี่ยนไอเทมกันไปนะครับหมดยังก็จะมีราวๆนี้แหละนะครับก็ที่ยังไม่เปิดก็คือจะมีที่อยู่ในนี้2อันนะ ส่วนร้านค้าตรงนี้ว่างๆก็แวะเข้าไปดูกันละกันนะครับคือมันจะเป็นพวกไอเทมที่มีมาขายแล้วก็วนเวียนกันไปแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกันแล้วก็ดูด้านขวาตรงนี้คือเนื่องจากเกมนี้มันมีกิจกรรมเยอะใช่ไหมล่ะนั่นแหละมันก็จะแยกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะแลกแต้ม arena ตรงไหนแต้มกิลตรงไหนแต้มกิจกรรมนู่นนั่นเนี่ยครับก็ลองมาเช็คดูกันละกันเนาะ ส่วน setting ของเกมนี้นะครับจะอยู่ด้านซ้ายบนตรงนี้เลยครับที่เป็นรูปตัวละครเราครับก็สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้นะครับก็เปลี่ยนกรอบได้ด้วยถ้าเกิดมีนะเนี่ยพวกกรอบอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีตัว setting นะครับซึ่ง setting เนี่ยอย่างที่เห็นครับว่าไม่ได้มีเรื่องของการปรับพวกกราฟิกอะไรคือเกมมันเป็น 2D เป็นหลักนะไม่ได้ใช้กราฟิกสูงอะไรมากส่วนคนที่มี item code ก็แวะเวียนมาบอกกันนิดนึงนะครับว่าโค้ดอะไรครับเราจะได้แบ่งปันกันเนาะใส่โค้ดกันไปใส่อะไรกันไปได้ที่ตรงนี้เลย